ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้อง ผู้รักในการเลี้ยงงัวและทำเกษตรกรทุกคนนะครับ เอา สำหรับเช้านี้นะครับอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือสมเด็จครับ เป็นเช้าวันอาทิตย์ครับพี่น้อง เช้าวันอาทิตย์ หลายผู้หลายคนบ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับเปิด YouTube ขึ้นมานะครับอยากเบิ่งงัวเบิ่งควายครับพี่น้องนะครับ เขามาเบิ่งช่องบ่าวเอได้นะครับผมบ่าวเอ channel นะครับ เอาผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่นะครับ อันนี้อยู่ตลาดนัดโคกระบือสมเด็จนะครับที่ตั้งก็อยู่เยื้องๆโรงพยาบาลสมเด็จครับพี่น้องอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ เอาไปบ่ถึงมั่งได้จับ GPS มาได้นะครับพี่น้องนะครับ โอ้ลายยายหังนะครับพาพี่พาน้องนะครับเข้าไปชมเมืองบรรยากาศนะครับการซื้อขายต่อรองนะครับ สิเป็นจั่งใดนะครับงัวควายคึกคักบ่นะครับ ขึ้นบ่ขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับแนวโน้มนะครับ ตอนนี้นะครับแนวโน้มบ่อยก็ถือว่า แนวโน้มที่ดีนะครับ ที่ดีคือหยังนะครับก็คือว่างัวงามบ่เข้าตลาดครับพี่น้อง งัวงามบ่เข้าตลาดนะครับ ตอนนี้ก็สิเป็นแต่งัวเนื้อนะครับส่วนหลายนะครับ งัวเนื้องัวสาว สาวกลางๆครับพี่น้องนะครับ มาเข้าตลาด แนวโน้มดีนะครับงัวงามอาจสิ พุ่งขึ้นอีกเที่ยนะครับ ก็รอเบิ่งครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวบ่ายว่าบ่โดนนะครับขึ้นแน่นอนนะครับ ไปนะครับย่างเข้าไปเบิ่งราคางัวนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องย่างเข้ามาเบิ่ง เพิ่นต่อรองกันอยู่นะครับพี่น้องนะครับแม่สาวนะครับ แม่สาวนะครับ ต่อรองกันอยู่ เดี๋ยวบ่ไปทำตัวมันว่างนะครับพี่น้อง
ประชาสัมพันธ์นะคะไป
ขยับมาชมเบิ่งแม่ลูกนะครับอยู่หัวตลาดนะครับพี่น้อง เอาแม่ลูกเกี่ยวบาทน่ะ ราคาหลายปานใดแม่ลูก4ตัว 60,000ครับพี่น้องนะครับโคมละ30,000เนาะน่ะเนาะนะครับ ห้อง60,000นะครับงัว4ตัวเด้อครับพี่น้องนะครับ ตกตัวละ15นะครับโอ้ พอซื้อได้ครับพี่น้องนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ
ผ่านมาแล้วลูกแรกเพิ่งก็โต
ตัวแม่เบิดทุกตัวครับพี่น้องนะครับ ตัวแดงเข้มนี่เป็นลูกแม่ขาวเด้อครับแต่ว่าตัว แดงบักตาลเป็นลูกแม่พี่นะครับ60,000 บาทนะครับราคาเพิ่นห้องไว้ครับพี่น้องนะครับ โอ้พ่อต่อยเลยครับงัวสุด ราคา60,000นะครับราคาเปิดราคาห้องครับพี่น้องนะครับแข้งขาดีบ่มีตำหนินะครับ เบิ่งลูกสาวเพิ่น ลูกสาวแดงดีครับพี่น้องนะครับ ลูกแดงดีสวยๆเลย เบิ่งแม่ ได้งัวสี่ตัวเด้อครับพี่น้องนะครับงัว60,000นะครับเพิ่นฮ้องไว้ซื่อนะครับมาต่อรองเอานะครับผู้อยากได้นะครับหากับเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ ตัวดำนี่ก็สิประมาณใส่140นะครับตัวขาวประมาณ145ครับพี่น้องนะครับผม เอาสำหรับผู้สนใจนะครับอยากได้งัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ โอ้เงินหาเงินได้ไปได้งัวหกตัวน่ะเนาะ นะครับ เบิ่งครับรายละเอียดงัวนะครับ เบิ่ง สี่ตัวตัวแม่เบิดเลยเด้อครับพี่น้องนะครับ เอา มักย่างเลาะตัวนี้ เอา พี่น้องเฮาอยากได้นะครับเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดหน้าบัดนี้
086
086
068
068
865
1865บ่นะ
7865
7865ครับพี่น้องนะครับ เอานายยังครับ
ตลาด
เอางัวงามอยู่ทางย่างตลาดเด้อครับพี่น้องนะครับผมเอา ราคาข้างในต่อครับพี่น้องนะครับ 60,000 โอ้พอซื้อได้บ่เอ่ยว่า โอ้สี่ตัวไหม สี่ตัว60,000ว่าซั่น
ลูกยูโรเดือน
เอาแม่หูยาวอีกตัวหนึงครับพี่น้องนะครับ
เดือนนี่
จักบาทน่ะราคา
ฮ้องไว้14,000ครับ
14,000นะครับ โอ้ขาวงามดีครับพี่น้องนะครับติดหูกระทบ เบิ่ง อ๋อยืนยกดีครับขนาดว่า บาดยกบาดยืนนะครับพี่น้องบ่มีปัญหานะครับผม
ไปเหี่ยวอยู่ได้เพิ่นให้จับไปถ่า
14,000นะครับ
โอ้ยเจ้าของเนี่ย
โอ้เจ้าของเราบ่อยู่บ่พ่อนี่
ไปเหี่ยวเดี๋ยวมันกลับมา
14,000 บาทนะครับเพิ่นเปิดห้องไว้นะครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดโคกระบือสมเด็จนะครับผู้ใดอยากได้งัวสายกระทบจังซี่นะครับมันกระดูกโครงสร้างยาวครับพี่น้องซึ่งนี้มันสิใหญ่ไปหนานะครับผม สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับ โอ้เขามาเลือกเอาเลยเด้อครับพี่น้องนะครับอยู่ตลาดสมเด็จนะครับเพิ่นจับไว้ถ่ากันซื่อๆนะครับผม เอาเดี๋ยวไปชมเบิ่งตัวต่อไปนะครับ
3,000ซื้อบ่
ขยับมาชมเบิ่งแม่ลูกครับพี่น้อง
พ่อแม่
แม่ลูกกี่บาทก็อีเบิ่ง
26,500
26,500ครับพี่น้องนะครับแม่ท้อง3เดือนนะครับ แม่ท้องอีก3เดือนก็ลูกไส้ครับพี่น้องนะครับแม่สูงประมาณใส่135นะครับ โอ้ลูกไส้มัน เนื้อหนังนะครับ เป็นงัวเท่า โบดครับพี่น้องนะครับ แม่ลูกแม่ท้องนะครับซื้อ2ได้3นะครับราคา26,500นะครับ แม่กับประกันท้องแล้วนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้นะครับงัวแม่ลูกตัวผู้นะครับลูกมันแข็งดีเด้อครับพี่น้องนะครับแต่ลูกก็80,000แล้วครับพี่น้องนะครับ16,500นะครับราคาเพิ่นเปิดเพิ่นห้องไว้ สามารถต่อรองพูดคุยเป็น26,500นะครับ ครับรายละเอียดงัวแม่สูงประมาณ135ครับพี่น้องนะครับเป็นงัวใส่กลางๆนะครับ เบิ่ง แบตอันนี้ใบก็เบิดแล้วนะครับ 26,500นะครับแบตไม่จับก็เบิดแล้วครับพี่น้องนะครับขออภัยนะครับ